ครับสวัสดีครับโค้ชม้านะครับอติวัณณ์ โตสุวรรณสิทธิ์นะครับก็เป็น head coach ของ VRN เมืองนนท์นะครับ
อ่าโค้ชเพิ่งมารับงานป่ะ
ใช่ครับเพิ่งเกมแรกครับก็
นี่เกมแรกป่ะ โอ้สุดยอดเลย
ครับ
ถือว่าถือว่าละเอียดดีเนาะ
ได้ครับ
อ่าเสาสองนี่ VRN เก็บได้หมดเลย
ก็มีระยะเวลาที่ปรับเตรียมทีมแค่ห้าวันก็พยายามที่จะทำงานหนักเพื่อแมตช์ที่จะมาเจอกับอ่ามารีมาดีเรนาครับ
ลูกเกมโค้ชพอใจไหม
ก็วันนี้ก็ต้องต้องชื่นชมน้องๆครับที่ทำตามแท็กติกที่ที่เราได้วางไว้ก็ทุกคนช่วยกันเล่นแล้วก็ช่วยกัน follow tactic ครับ
มีอะไรฝากถึงลูกทีมไหมฮะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับทั้งทั้งทีมงานทั้งสตาฟทั้งผู้เล่นทั้งผู้บริหารที่ รวมใจที่จะ มาแข่งขันในครั้งนี้แล้วก็ช่วยกันสู้จนวินาทีสุดท้ายจนชนะกับเป้าหมายของผมนะครับก็ มันเหลืออีกหนึ่งแมตช์นะครับถ้าถ้า
เจอใครฮะเจอใคร
เจอนนท์ม่วงครับ
อ๋อโอเค
ในบ้านก็ใจจริงๆอยากจะชนะเหมือนกันเพราะว่าเราก็ทำทำงานหนักนะครับ เพื่อแมตช์ต่อไปเหมือนกันจะเก็บรายละเอียดทุกอย่างในข้อผิดพลาดวันนี้เพื่อเจอกับนนท์ม่วงครับในบ้านครับปัจจุบันผมก็ยังยังเชื่อมั่นในในตัวผู้เล่นของ VRN ที่มีอยู่นะครับว่าทุกคนมีความสามารถมีศักยภาพที่จะให้ VRN ยกระดับขึ้นไปได้ครับก็เดี๋ยวรอ Official ดีกว่าในในเพจนะครับว่าเราจะมีการเสริมตัว ขนาดไหนครับ
ฝากถึงกองเชียร์หน่อย
ก็ ก็ฝากกองเชียร์ VRN นนท์นะครับให้ มาเชียร์เยอะๆนะครับ พวกเราก็เล่นเพื่อ นนทบุรีนะครับ ก็ขอขอกำลังใจทุกแฟนแฟนคลับด้วยครับครับ